ผู้กองขึ้นรถแล้วขับออกไปเลยครับ
โอเค ตัดนะ
หลังจากที่ออกจากจุดเริ่มต้นมา เราวิ่งมาได้ กี่กิโลเมตรนะครับ
ได้หกกิโลแล้วครับ
นี่จะเป็นการทดสอบว่ารถ Misubishi Pajero Sport หลังจากที่ ทราบมาว่าเคยไปติดตั้งเกี่ยวกับเรื่องแก๊สมาครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
ใช่ครับติดที่กรุงเทพครับ
ตอนนั้นเป็นไงฮะ
ติดมา พอไปติดมาแล้วก็มันไม่ได้ดังใจครับตอนแรกรถเดิมๆเนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ พอติดตั้งไปแล้ว ค่าน้ำมันค่าแก๊สรวมแล้วก็เฉลี่ยได้ประมาณสิบเอ็ดกิโลลิตร ครับ
ครับ
ไม่พอใจก็เลย เนี่ยมาเปลี่ยนมาที่ร้านพี่ใหญ่ดูครับผม
แล้วเราทราบได้ยังไงครับว่าร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยเขาเขาเขาทำเกี่ยวกับนี้
อ๋อผมก็เปิดทางอินเทอร์เน็ตครับศึกษา <coughs> ทางเน็ตก่อน ร้านไหนทำเกี่ยวกับอุปกรณ์แก๊สรถดีเซลบ้าง
อืม
อ่าก็ผมก็ได้ศึกษามาประมาณเดือนสองเดือนก่อนที่ตัดสินใจตอนแรกก็ เห็นว่าอยู่ไกล ผมทำงานอยู่ กรุงเทพ
อืม
เห็นว่าตาคีมันอยู่ไกลก็เลย ไม่ก็เลยไม่มา
อืม
อ่าก็คุยกับแฟนก็มันไปอ่ะ
อืม
อ่ากลัวว่าเผื่อมันมีปัญหาอะไร อ่าก็เลย หาร้านที่กรุงเทพทำก็นึกว่ามันจะเหมือนกัน
อืม
แต่พอเอามาทำแล้วมันไม่เหมือน
อืม
<laughs> ต่างกันเยอะนะครับ
เอ่อสร้างความหวังให้เยอะเลยใช่
ใช่ครับ
อืม
ต่างไปก็หลายบาทหลายหมื่นอยู่
อืมเอ่อตอนนั้นติดตั้งมาแล้วกิน เอ่อประหยัดน้ำมันไปเท่าไหร่
มันมันก็ไม่เชิงประหยัดนะครับเพราะว่าเราต้องเสียค่าแก๊สด้วย
อ๋อ
มันได้มาแค่กิโลเดียว
อืม
ก็ไม่ถือว่าประหยัด
โอ้เรียกว่าไปเพิ่มได้กิโลเดียว
ครับได้กิโลเดียวแต่เราก็ต้องค่าแก๊สไปแล้วมันก็เหมือนเดิม
อ่า อืม
แต่มันก็ขี่แรงขึ้นตามที่เราติดตั้งใหม่รถแก๊สมันก็ต้องแรงขึ้นนิดนึง
อืม
ครับ
ทีนี้ เอ่อรถรุ่นนี้เนี่ยโดยปกติเนี่ยก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะมีราคานะฮะ
ครับ
เรามั่นใจยังไงว่าร้านใหญ่ยนต์จูนนิ่งเนี่ยจะไม่สร้างความผิดหวังซ้ำเติมให้กับเรา
ก็ผมดูทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเขาติดตั้งมารู้จะหลายคันนะนะ
อืม
ไม่รู้ว่ากี่คันรู้สึกว่าจะจะเป็นร้อยเลยมั้ง
อืม
เพราะว่าพี่เขามีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับทำแก๊สมาสามสิบปีผมก็เลยว่ามั่นใจ
อืม
เพราะว่าคนอื่นเขาติดไปเขาไม่มีใครว่าไม่ไม่ดีนะ
อืม
มีแต่ว่าดีประหยัดอชอบที่ที่มันประหยัด
อืมครับ
เพราะว่ามันจะช่วยลดค่าใช้จ่ายเราได้
ครับ
ครับ
เอ่อ
แล้วก็มาติดแล้วก็ พี่เขาต้องวิ่ง test ของร้านมาตรวจสอบเองวิ่ง test ทำอยู่สองสามวันอ่ะไม่ใช่ว่าไปติดแก๊สวันเดียวเสร็จ
อืม
อันนี้เขา ทำสองสามวันดูแลทุกอย่างเนี่ยผมชอบตรงนี้แล้วเจ้าของร้านมาดูเองทดสอบเอง
อ๋อ
อืมอย่าง
ก่อนก่อนก่อนหน้าที่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆตรงนี้เรามีการ
ครับ
test ก่อนใช่ไหม
ครับ
อืม
<coughs> ก็ต้องวิ่ง test ก่อนว่ารถคันนี้เดิมๆวิ่งได้เท่าไหร่
ครับ
เราก็ติดตั้งเสร็จแล้ววิ่งได้เท่าไหร่
อืม
ครับ
บนออกซ้ายเลยออกซ้ายเช่นเลยนะ
ฐานะที่เป็นช่างของร้านใหญ่ยนต์เนี่ยนะ
ครับ
อยากทราบว่า รถรุ่นนี้เนี่ยการติดตั้งเกี่ยวกับเรื่อง การประหยัดเชื้อเพลิงนะครับทราบมาว่ายากมาก
ครับ ครับ ยากยากครับ
เป็นเพราะอะไรฮะ
เอ่อ Pajero เนี่ย มันเป็น เป็นรถทำที่ยากมากที่สุด
อืม
ถ้าไม่มีความรู้หรืออะไรหรือว่าไม่มีประสบการณ์รถคันนี้
ครับ
ต้องใช้เวลาทำทำนานมาก
อืม
กว่าจะเรามาประสบความสำเร็จรถ Pajero เนี่ยผมเคยใช้เวลาถึงสิบห้าวัน
อืม
มาวิเคราะห์วิจัยมันจนทราบว่ามันมันคืออะไรมันทำเราทำไม่ได้
ครับ
อู่อู่อื่นเนี่ยเขาไม่สามารถทำได้เลยแต่เราเคยเคยทำได้
อืม
เคยยี่ห้าสามสิบโลเนี่ยเราทำมาแล้ว
อืม
ฮะแต่กว่าจะได้ถึงตรงนั้นอ่ะเราเราเหนื่อยเหนื่อยกว่าค่าเทสน้ำมันเนี่ยผมหมดใกล้ใกล้หมื่นอ่ะ
อืม อืม
เราต้องยอมเพราะว่าเขาเอารถมาให้เราสาเนี่ยเราต้องทำเต็มที่
ครับ
เพราะว่าเราต้องคือเราไม่มีสามารถเราจะเอารถทุกยี่ห้อทำได้
อืม
แต่เขาเอารถมาให้เราเราต้องศึกษาว่ารถคันนี้ต้องใช้กล่องเท่าไหร่
อืม
ใช้เกี่ยวกับสมองกลมันจะถ้าแปลกแตกต่างกันไป
อืม
นะ ก็จนมามาเรื่อยๆก็ก็ประสบความสำเร็จเรื่อยๆ
ครับ
พอมา Pajero รุ่นนี้ ผมก็ในใจหวังลึกๆว่าผมทำสักสามสิบโลผมก็จะภูมิใจ
อืมครั้งหลังสุดเลยนะฮะ Pajero หลังสุดที่ที่ติดตั้งไปได้กี่กิโล
ผมได้ไปยี่สิบแปดโล
ยี่สิบแปดโล
ฮะยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดโล
ครับ
เป็นรถอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเราเนี่ยฮะ
เออ
ฮะ
ครับแล้วคันคันนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นช่างมั่นใจว่าได้กี่กิโล
แต่ คันนี้ผมหวังลึกๆเพียงลึกๆว่ามันน่าจะเกินกว่าห้าสิบ
ครับ อืม
ห้าสิบกิโลเนี่ยแล้วเสียงรถมันไม่เขกไม่สะบัดลูกเนี่ย
อืม
ใช้ไปไม่มีพังอ่ะ
ครับ อืม
คือรถรถแก๊ส กับดีเซลเนี่ยมันเสถียรกันคือสามารถของมันอยู่ด้วยความเหมาะสม
อืม
มันไม่เขกมันไม่ไม่รัวก็ถือว่าใช้ได้
อืม
ครับ
ครับ
เอารุ่นนี้มันเป็นรุ่นพิเศษที่เราสร้างให้ให้กับหมวดแกไป
ครับ
มันเป็น high speed
อ๋อเป็นเป็นเอ่ออุปกรณ์ที่คิดเสริมขึ้นมา
เสริม สร้างขึ้นมาใหม่เลยฮะ
อืม
เพราะตัวนี้ถ้าเราจะ เอาอย่างเอาเอาให้ชัวร์ๆเครื่องนี้ไม่เป็นไรแน่นอน
อืม
ใช่ไหม แต่ว่าใช้งานหนักๆแล้ววิ่งร้อยสี่ร้อยห้าเนี่ย
อืม
กดไปทางธรรมดาไม่ต้องใช้ high speed
ครับ
ถ้าคุณจะวิ่งร้อยร้อยยี่สิบเดี๋ยวคุณวิ่ง high speed ได้เลย
อืม
high speed ก็หมายถึงว่าประหยัดน้ำม